บาทจ้าสามขวดสามขวดค่าส่งห้าสิบเก้าบาทจ้า จ้า จ้า
ตาลไปลูกไป
ส้มขายได้เรื่อยๆอยู่จ้าอ้าย จ้า จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จ้าขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณจ้า
ไม่ให้มันร้อนหนูก็เลยใส่นี้มา
อ่าจ้ะจ้ะอ่าเดี๋ยวสิไปอัน เที่ยงแล้วเดี๋ยวเอา ส้มหมูแล้วก็น้ำไปถวายพระคุณเจ้าจ้ะไปเฮ็ดบุญไปเพ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ไป พ่อคำม่วน เราสิพาไปจ้ะย่างลัดธงไปนี่แหละจ้ะ
มันที่เย็นง่วงตลอด
เย็นวะนี่เด้พูดเตยมานั่งเล่นอยู่นี่เด้กับยายหนุ่ยเมื่อวานนะ เย็นสบายพร้อม ใช่ไป
นี่น่าเป็น
เขาพูดเลยว่า
ล้ม
กดใจนี่คือ
ล้มล้มหรือเปล่า
โอ้
โอ้ยมันขาดนี่ล้มที่ใส่มันขาดนะ จ้ะ
แม่เรามานั่งเล่นใต้ต้นอันนี้ได้นะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดินลัดลงไปนี้ลูก ไปนี่เลย ค่ะหลวงตาหลวงตายุกุด พากันย่างลัด ทุ่ง จ้ะ ย่างลัดทุ่งไปนี่ละนั่นลืมเอาหอดหมวกมา <laughs> ย่างพาแดดไปเลย
แม่กลัวอีหลานทำไมมันบอก
จ้าลูก
อยากรู้ใส่นี่นะ แม่ก็เลยบ่ห้าม
ไปพี่น้อง ไปเฮ็ดบุญนำกัน
แม่ก็เลยไม่ห้าม
กับพี่หมอดเรามาแล้วมีเวลาก็จังซี่แหละจ้ะถ้ามีเวลาก็ได้พากัน มาเฮ็ดบุญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จากทุกๆท่านที่สนับสนุนกาแฟส้มเนื้อส้มหมูมาให้เตเป็นสะพานบุญ
แม่จ๋า หนูใส่อันนี้มาเพราะว่าแม่กลัวหนูร้อนไง
จ้ะลูก
ตรงนี้พ่อหนูเคยลื่นตก พอหนูลงไปถึง
จะถือช่วยมา แค่นั้นละ
เดียวนั่นแหละเพราะว่ามันจะต้องคัด
จ้ะ
อันนี้กระจ่อมกุ้ง
โอ้
จ้าพี่น้องจ้า
มาปรุงเพิ่มน้อยๆนึงนะ
ต้องซอยอันนั้นใส่มันซอยอัน
นี่
หมักเขือคืนใส่
นี่ครับ
อ่าซอยหมักตะไคร้ซอยหมักเขือคืนใส่
อันนี้สมหมูเลยครับ
สมุนหลวงตา
กินได้เลยครับทานได้เลยทานได้เลย
สาธุอีหลารับรับพรน้องหลวงตาก็ลูก รับพรทุจ้านั่งนั่งนั่งลงทุจ้ากันลูก ทุจ้าดีๆรับพรก่อนให้หลวงตาให้พรก่อนเร็ว
นี่จะองค์คนนี้จะคู่อะไรเลย
นี่เนาะ เจ้าพากันเข้าไปพอสมนี่กัน
อ๋อจ้ะเอาทุจ้าก็ลูกให้หลวงตาให้พรก่อนเร็ว
พรนะ
อ่ะรับพรรับพรกับหลวงตาก่อนลูก
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้ครับ นี่แห้งแดดร้อน
เย็นเย็นมีแห้งหลวงตา
อืม นั่งว่าสิไปวันนั้นว่าสิไปแกงคอไปหาซื้อเครื่องซักผ้ามาถิ่มไว้ก่อน บ่ไหว นั่นแหละ ขาขามันหลาย
อืม มาแล้วพี่น้องกับรถคู่ใจแล้ว
โอ้ยอะไรอะไรอะไร ครับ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 พอดี
อืมพี่น้องจ๋า
ครับ โอ้
ยายหนุ่ยกับรถคู่ใจแล้วพี่น้องแสดงว่าหัวก็สิเห็นคลิปหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวค่อยหัวก็ได้ออกมาเนาะ
ย เออ อันไปใส่ด่างปลาซิว
ลงไปใส่ดางปลาซิวพี่น้องเราไปใส่ดางปลาซิวหัวก็มาได้ลายแล้วยาย
ฮะ
ได้ลายบ่
ได้ จัก กิโลนี่แหละ
เจ้ากินข้าวรถดิ
อย่างเดียว
มาแม่
โอ้โหตามมาหอดไก่เฮ็ดปลาซิวเฮ็ดอย่างบ่ทันนั่นเนาะเออ
เดี๋ยว พี่น้องกินข้าวจ้าพี่น้องสมบักเสียยังเหลืออยู่เลยพี่น้องมึงนู่นเนี่ยจ้า
ไม่ได้ตัด เอ้า ไม่ยังอ่ะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ โอ้อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง ไปซื้อที่ละลูก
ไปซื้อไปไปซื้อไปซื้อมาให้ป้านุ่ยกินน้ำไป
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปบอกชวนไอ้มิวไปเด้อ ชวนพี่มิวเด้อลูก
อืมพี่น้อง แดดร้อนหลายอุ้ย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวบ่มีไผซื้อให้
แสบตามากเลย มีไผ่เสื้อห่อย
โอ้ยเคยซื้อให้ดิลูก
มีไผ่เสื้อห่อย
ต้าลูกตาลจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้ากันลูก
สวัสดีจ้า
เออ
ขนาดอารมณ์บดี
อารมณ์ดี
ขนาดอารมณ์บดีสวัสดีจ้ายังไม่กินข้าวตักข้าวบ่ตักข้าวปะ
ตักข้าวมาให้ป้าหน่อยดิ
ตักข้าวพี่นุ้ยได้ไหมเดี๋ยวแม่บอกให้พี่เขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้นะ
ฮะ โอเคไหม
โอเคเออ
โอเคโอ้ถ้ากินข้าวน้ำลูกหลานสาวกันตาฮักตาฮักพี่น้องบอกไปตักข้าวกันไป
ตาหักแต่เสือ
เบิ่งตักให้ป้าหนุ่ยนะลูกป้าหนุ่ยเมีย เลื่อนไปใส่ดังหัวตะมามันลมแห้งค่ะ อย่าเลี้ยงจ้ะ
อืมโอ้ยน้ำมันเหลียงเยอะนะอย่าเลี้ยง
อย่าเอาน้ำมันเลี้ยง
นี่น้องจ๋ากินข้าวจ้า มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงใส่กันเลย อ่านพอคำ
เออก็มันไม่ได้
พอคำมวณแล้วเอาที่นี่ได้แหละเมื่อกี้เรากินข้าวกับสมหมูแล้วจ้ะเรากินกับสมหมูแล้วล่ะเราที่บ่กินดอก
แล้วหลีหน่อยดิฮะ
นี่น้องมิ้วก็เลยทอดกุนเชียงกับปัน ทอดปลาให้แม่จ้ะเพราะว่าเห็นแม่กินข้าวกับปัน สมผักแล้วมัน กินสมผักมันก็แซ่บเนาะยายเนาะ
อืมอื่นง่ายขึ้นอย่าง <laughs> มันสมแล้วมันแลนลึดลงคอหลุดไหม
มันแซ่บไหมพี่น้องก็เลยแบบในลูกก็เลยทอดกุนเชียงกับอันนี้มาให้จ้ะเพราะจากของฝากจาก เอฟ ซี แล้วจ้ะ มันจะเป็นของฝากจาก เอฟ ซี แล้วจ้ะเพิ่นฝากให้พ่อคำมวณเนาะ
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
พ่อคำมวณเราออกมาบ้านแล้วก็เลยให้ลูกได้เฮ็ดให้กินเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า
ยายขมวนเอิ้นยายหนุ่ยมากินข้าวติเนี่ยเนาะ
คือสิแม่นแล้วเหรอ
โทษป้าท่านพี่น้อง โทษป้าออกมาพี่ท่าน พยายขมวนน่ะ ออกมาพี่ท่าน
นะพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆ
อืมจังปิดแล้ว
อืม
โอ้เก่งจังเลย
อ่าพี่น้องคนตักเขา
ขอบใจจ้า หอมแก้มมาแล้วหอมแก้ม
อือ
อืม อืมคนเก่ง เก่งหลายพี่น้อง
กิน
เดี๋ยวแม่
ยังเบิด
เชียง
โอ้ยจะกินกุนเชียงอ่ะลูกอ่ะ
ยังไม่อยากซื้อให้หนู
อืมไม่เป็นไรลูกกินกุนเชียงกับแม่ก็ได้เนาะอันนี้ของแม่
อืม อยากคือเก่งแท
อร่อ้ยเลยเด้
บูตักเขาให้ป้าได้กินพร้อมหย่อนพี่น้องเอ้ยร้านข่อย ไปตาเลี้ยงไว้อยู่ตัว
จึ๊บอืม
อืม ตาเลี้ยงไว้อยู่
แซ่บเอาอีกวะลูก อ่ะนั่งนั่งไปเอาเก้าอี้มานั่งกับแม่เก้าอี้ตรงไหน ตาตกบ่พี่น้องมึงมือแรงเด้อพี่น้องเด้อฝน หลังจากที่เด็กน้อยไปส่งเอ่อไปถวายน้ำพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มันฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยจะสิไปใส่มาใส่เลยบ่ได้ไปใส่พี่น้อง ก็เลยนั่งเล่นอยู่อันนี่ล่ะจ้ะนั่งเบิ่งต้นไม้อันเหลียวเบิ่งคือจังมันตายนี่เด้พี่น้อง คือจังมันแห้งตายนี่ล่ะแต่มันบ่ตายเด้จ้ะ ฮอดเวลาเขียวใบเขียวเต็มต้นอยู่เด้พี่น้องมึงนั่นน่ะ ต้นอีหยังบุนะเพิ่นเอิ้นต้นหยังใหญ่
ต้นเสียก
ต้นเสียกติ
น่าจะแม่น
ที่มันเป็นตัวต้นใบเทาๆน่ะจ้ะบ่รู้คือกันเป็นใบขนๆเทาๆน่ะจ้ะ
นั่นละต้นเสียก เออนั่นละต้นเสียก
แต่ แต่ว่านั่งเบิ่งอยู่เนี่ยว่า คือจังต้นไม้แห้งต้นไม้ตายมันน่ะบ่แม่นแหมพี่น้องถึกหน้าฝนปุ๊บสิก็ใบเขียวเป็นพุ่มขึ้นคือเก่า อ้าวต้นมันก็งามเลยเนาะเป็นศิลปะเนาะยายเนาะ
ต้นเสียก
เออ งามจ้ะล่ะ จ้ะพี่น้องทั้งนั้น
ฝนตกบ่พี่น้องเอ้ยทั้งหมู่เจ้าอ่ะ ทั้งหมู่ข่อยมืดซื่อๆฮ้อนมีแต่ฮ้อน
เออแล้วก็ฟ้าฮ้องซื่อๆพี่น้องบ่ตก ฮ้อนหลายบ่มีหม้องไปพากันนั่งจุ่มกันอยู่น่ะ
แม่มดเข้าหู
เออระวังลูกระวัง
มดมันเข้าหูหนูไปแล้ว
เออหั่นล่ะหนูไปนอนยังไงให้มดเข้าหู นั่นแหละอากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยเป็นเบิ่งบ่มีลมเด้อจ้ามื้อเนี่ยเบิ่งในเปียงพอ ลอยลมมาก็บ่ทันได้มาอยู่เนี่ย
ไม่ได้คืออยู่แต่
เออเฮ็ดคือเฮ็ดอึ้งตึงอยู่แม่เบิ่งดู อืมตายร้อนแฮงพี่น้อง
ที่จังเลยนะ